กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V นั่นเอง แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวสกินที่มีชื่อว่าอำพันนั่นเองทุกคน ก็คือสกินเนี่ยเป็นสกินของโจเซฟที่แจกฟรีในช่วง HALLOWEEN เท่านั้น แต่ว่าอันนี้ก็ผ่านมาแล้วทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมารีวิวความสวยความงามของสกินนี้กันก่อนเลยดีกว่า ไปเลย ตอนนี้เราก็ได้ทีมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในทีมก็จะมีคลาวคริกเก็ตอัศวินแล้วก็ช่าง หุ่น อะไรสักอย่างช่างมันเถอะโอเคอ้าวเขาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วช่างมันแล้วกันนะทุกคนเนี้ยเดี๋ยวเราอะรอไปรับชมในเกมกันดีกว่าว่าตอนเนี้ยเราจะสามารถเอาชนะเซอร์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าไปเลย ตอนนี้ก็ได้ทำการโหลดเข้ามาใน map นครที่ไม่เคยหลับไหลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการไปกดกล้องกันดีกว่า อุ้ยเจอกล้องพอดีเลยทุกคนกล้องสวยมากเป็นสีฟ้าด้วย มาเดี๋ยวเราจะทำการเดินหาเจอกันดีกว่า ซึ่งเราไม่รู้เราจะหาเจอไหมเดี๋ยวเราขอกอสคริปต์ก่อนดีกว่าเนาะ มาทุกคนตอนนี้เราก็เจอทิกเก็ตแล้วทิกเก็ตคิกเก็ต พูดผิดมาเดี๋ยวเราจะทำการตีเขาให้ล้ม ไม่รู้ว่าเราจะสามารถจับเขาวางทันได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้ก็กล้องใกล้จะหมดแล้วแต่ว่าขอให้ทันได้ไหมได้ทันได้ไหมทันได้ทันทันได้ อีนี่ได้ ไม่ทันทุกคนช่างมัน เดี๋ยวเราจะทำการเดินหาเซอร์กันต่อ ซึ่งเราจะเจอเซอร์ไหมวันนี้คือเรายังไม่เจอใครเลย โอเค เดี๋ยวเราจะรีบเดินไปข้างหน้า ระหว่างเล่นทุกคนก็ดู skin ไปด้วยนะทุกคนว่าแบบทุกคนชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะ ตอนนี้เราเหมือนจะเจอเป็นอัศวินกับเป็นใครน่ะ ผู้อย่างรู้นะทุกคนมาแต่ว่าเอ้ยยังไงยังไงยังไงซิยังไงซิ มาเดี๋ยวเราจะทำการตามเอ้ยเหมือนเขาจะใช้ skill กับเรา ซึ่งเราจะเปลี่ยนคนไล่เลย โหดเกินมาเดี๋ยวเราไล่คริกเก็ตต่อเพราะยังไง เราก็ตีคริกเก็ตล้มได้แน่นอนมา โอเค ขอกระโดดกลับไป ยังไม่มี blink ยังไม่มี blink เลย เขากลัวอะไรไม่ได้เอา blink มาเว้ย เอ้ยเอ้ยยังไงยังไง มาเอาเขาคิดว่าเรามี blink เขาคิดว่าเรามี blink อะจบ ปะนั่งกันดีกว่า ห้องใต้ดินหรือว่าข้างนอกดีนะ เอาเป็นข้างนอกแล้วกันเนาะจะได้กดกล้องง่ายๆนั่งไปนั่งลงไป โอเคเดี๋ยวเราจะทำการไปกดกล้องกันนะทุกคนเรียบร้อยขอถ่ายรูปแชะๆก่อนหนึ่งที อะไรอะไรอ้าวโดนด้วยโดนอัศวินไม่เป็นขอตีให้ล้มขอตีให้ล้มขอตีให้ล้มหน่อย แล้วก็เอาให้มันล้มเอ้ยเหมือนคริกเก็ตจะอยู่ตรงนู้นไม่เป็นไรไอ้นี่ก็มาส่องนกจังเลยเดี๋ยวเถอะ มาขอกลับไม่ได้ไม่โดนไม่โดน โอ้ยยังไงยังไงคริกเก็ตอุ้ยโดนนก มีนกซะด้วยเอ้าหลุมผุดขึ้นต่อหน้าเลยคือ โอเคไม่เป็นไรเรามี skill ย้อนรอยเท้า เอ้ยเอ้ยเอ้าเมื่อกี้มันอยู่นั่นอ้าวอยู่นี่ มีตัวทองมีตัวทองโอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็รอให้กล้องในโลกภาพถ่ายมันหมดไปแล้วกันเนาะแล้วก็จะได้จับเขานั่ง แล้วก็ส่วนคนนี้ก็ไปหาจับที่นั่งให้ดีกว่าจะได้ล้มเนาะมานั่งลงไปเหมือนเมื่อกี้เราจะเห็นเป็นผู้อย่างรู้อยู่แถวนั้นซึ่งบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอน ปะ อ้าว เพิ่งเห็นไอ้บ้า โอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราจะขอไล่ผู้อย่างรู้สักทีสองทีคงจะไม่เป็นอะไรอ้าวมีไดฮาร์ซะด้วยก็ช่างมันแล้วกันทุกคนมาเดี๋ยวเราจับเพื่อนโอ้ยทำไมคนมันมาเยอะจะไม่ไปปั่นกันวะ <laughs> เอารถไฟก็มาอีกเอาเร็ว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 รถไฟรีบไปโอเคเดี๋ยวเราจะเอาเขาลงห้องวีกันนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันวุ่นวายมากเลยมาโอเคเหมือนอัศวินคนนั้นจะลุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่งลงไปโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปแล้วก็รอตี เราดูซิว่าเขาจะโดดลงมาเลยไหมเหมือนจะยังไม่แฮะ กล้องก็ยังไม่รี cooldown เอ้ยยังไง ยังไง ยังไงสิคือตรงนี้มันตายแน่ตายแน่ อะไรอะไรจะเอาอีกสักคนเหรอยังไง ยังไงยังไง เอ้ยเอ้ย เอ้ยโดนอ่ะโดน skill มันไม่เป็นไรทุกคนเราจะขอฟาดอุ้ยไม่โดน อุ้ยเขาช่วยแบบนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอไปเบิ้ลข้างบนแล้วกัน ยังไงก็ไม่กลัวหรอกขอเบิ้ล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 หน่อยขอเบิ้ลหน่อยมาเดี๋ยวเราจะทำการจับอัศวินที่เขาลุกเองไปแล้วนะทุกคนเอ้ยทำอะไรตกใจโอเคเดี๋ยวเราจะรีบกดกล้องเนาะ เขาจะได้แบบล้มไปเลย เหมือนตอนนี้คิกเก็ตจะยังอยู่ตรงนั้นเอ้ยเอากดกล้องก่อนกดกล้องก่อนโอเคมา ไหนดูซิว่าจะมาช่วยหรือเปล่า จะช่วยหรือเปล่าคริกเก็ตมาพังไปก่อน จะตีเหรอจะตีเหรอมีตัวทองนะเฮ้ยมีตัวทองนะเฮ้ย มีตัวทองไม่เป็นไรจะกลับทันไหมทันไหมเฮ้ยเหมือนจะไม่ทันทุกคนไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราจะโอ้ยนกอีกแล้ว เบื่อจริงโอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการเข้าโลกตีให้มันล้มแล้วก็จับนั่ง จับนั่งอ้าว อะไรน่ะ <laughs> โผล่มาทำไม เออ ตีแม่ <laughs> ทำอะไรกันวะเนี่ย ตลก เออ รอ รอ ขอแค่รอเท่านั้น เดี๋ยวมันก็โผล่ออกมา เดี๋ยวก็โผล่ออกมา เดี๋ยวก็โผล่ออกมา เดี๋ยวก็โผล่ นี่ไง <laughs> บอกแล้ว อย่าเหลี่ยม ก็คือล้มในนี้สองคนไปเลย ก็ทีนี้ก็เหลือเวลาแค่รอเท่านั้น อะไร อะไร มันอะไร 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 อยากโดนเหรอ อยากโดนเหรอ อ่ะ นั่งไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนโลกภาพถ่ายตี เอ้า ไม่โดน <laughs> คือมันไม่โดนได้ยังไง ไม่ เอ้า ที่แบบนี้โดนคืออะไร โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะรีบจับอัศวินไปนั่งกันดีกว่าทุกคน เพราะว่าเราจะได้ไปจับคริกเก็ต เอ้า คริกเก็ตลุกไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร โอ้ย ทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้เนี่ย เกมนี้มันแบบโคตรจะวุ่นวาย โอเค มา ขอวน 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 ฟึบ โอ้ย ช่างเขาแล้วกัน ยังไง มันยังไง ยังไง มันยังไง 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 ขอสักที ขอสักที ไม่โดน ไม่โดน เออ โดนแล้ว โอเค ทีนี้ก็น่าจะไม่มีใครมาช่วยอัศวินแล้วล่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เหมือนทุกคนน่าจะฮิวกันอยู่ ซึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทำการเอาเขาไปลงในห้องวีกันดีกว่า อ้าว อัศวิน <laughs> แกตายก่อนที่เพื่อนแกจะมาช่วยอีก น่าสงสารมาก นั่งลงไป เดี๋ยวเราจะทำการรอไล่ฆ่าคริกเก็ตกันดีกว่าทุกคน อ้าว อยู่นี่เลยเหรอ อ้าว อะไรของเขา ขอสักที ขอสักที ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรทุกคน เออ เออ นี่ไง ขอสักทีไป นั่งลงไป ในเครื่องไหนสั่น เหมือนเครื่องนั้นจะสั่นอยู่นะทุกคน โอเค งั้นก็ไปหาเขากันดีกว่า ฟึ่ม อยู่ไหนอะ อ้าว อยู่นี่เหรอ อ๋อ รอยเท้าไปทางนี้นี่หว่า โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทำการวนหลอกเขานิดหน่อย เพราะว่าเขาน่าจะไปจากทางนู้นนะทุกคน อยู่ไหน อ๋อ นี่ไง อยู่นู่น ฟึบ อ้าว <laughs> คือเลื่อนไกลเกินกลับมาเลยงง ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวเขาก็น่าจะวิ่งมาทางนี้แหละ แต่ว่าขอกดกล้องก่อน กดกล้องแชะ มาเรียบร้อย เหมือนตอนนี้เขาน่าจะมาช่วยแหละทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาช่วยทางไหน เดี๋ยวเราลองหาเขาดูกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นสกินช่วงฮาโลวีนนะทุกคน ซึ่งเป็นสกินที่เราว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียว อ้าว นั่นไงอยู่นั่น ก็คือเราจะบอกว่าเป็นสกินที่ค่อนข้างสวย แล้วก็ช่วงนี้ก็จะลงเป็นคลิปแบบว่าเกี่ยวกับสกินที่แบบมาในช่วงฮาโลวีนนะทุกคน ก็คือรอติดตามชมได้เลย เป็นหลายสกินมากๆ แต่ว่าก่อนได้ขอฆ่ามันก่อน มันจะต้องตาย โอเค เรียบร้อย เกมนี้ก็ถือว่าเก็บสีเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เย้
เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยกับการรีวิวสกินของโจเซฟในวันนี้ ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย